สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำทรงผมบ๊อบยอดนิยมของสาวผมบางมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ช่างขวัญเอาวิธีการขึ้นทรงนะคะ ในกรณีที่เราเจอลูกผมย้อนศรนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ให้เราแบ่งผมเป็นวีคว่ำนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราแบ่งผมตรงขึ้นไปเหมือนในวิดีโอนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็หวีผม ฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะคะ ตัด แล้วก็หวีจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะคะ ตัดไปบรรจบกันตรงกลางนะคะ เหมือนในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ค่อยๆตกแต่งทีละข้างทีละข้างไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่อยๆทำแบบนี้เลยนะคะ เป็นวิธีการขึ้นทรงของทรงบ๊อบเวลาที่เราเจอลูกผมที่ชอบย้อนศรแล้วก็เด้งขึ้นมาหรือว่าชี้ๆขึ้นมานะคะ ให้เราขึ้นทรงของทรงบ๊อบแบบนี้ได้เลยนะคะ ช่างขวัญจะใช้ในกรณีที่เจอลูกผมของคนที่ชอบย้อนศรนะคะ แล้วก็เราก็พลิกข้างในนิดนึง ตรงไหนที่มันชอบชี้ป่องๆเนี่ย เราก็ใช้ปลายกรรไกรนะคะ ไล่ๆออกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆตกแต่งกรอบทรง ให้มันแบบ พอดีพอดีเนาะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่ เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะหมดปัญหาผมแบนนะคะ ผมงอนนั่นเองนะคะ ช่อต่อไปก็ตัดปกติได้เลยนะคะ ก็สาวๆที่ผมบางนะคะ ช่างขวัญก็ขอแนะนำเป็นทรงบ๊อบเนาะ เพราะว่าตระกูลทรงผมแบบฐานทรงบ๊อบเนี่ย สำหรับสาวๆที่ผมบางผมน้อยเนี่ย ตัดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้ดูมีเนื้อผมที่เยอะขึ้นนะคะ เวลาที่เรามองด้วยสายตาเนี่ยจะไม่เหมือนคนผมบางนั่นเองนะคะ แล้วก็ทรงบ๊อบทรงเนี้ยก็ถือเป็นทรงนิยมนะคะ ของสาวๆที่ ผมสั้นแล้วก็ไม่ชอบเซ็ตผมบ่อยๆนะคะ ก็คือการที่เราไม่เอา layer ขึ้นไปสูงนะคะ เป็นบ๊อบทุยต่ำนะคะ แล้วก็บางคนก็ขอเป็นทุยกลางนะคะ แต่ว่าจะไม่ขึ้นไปสั้นมากนั่นเอง เวลาที่เราเป่าๆผมก็จะดูเป็นทรง แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ย ถ้าสาวๆคนไหนที่ผมฟูๆหน่อย แล้วก็ผมแบบเบาๆนิดนึง อันเนี้ยช่างขวัญแนะนำว่าให้เราใช้เซรั่มขวดสีม่วงนะคะ ใส่ 1-2 หยดได้เลย สำหรับคนที่ผมเบา ผมฟูๆหน่อย แล้วก็ผมไม่ค่อยเป็นทรง หรือว่าผมที่จัดทรงยาก อันเนี้ยใส่ไป 2 หยดนะคะ ใช้มือเสยๆสางๆ เวลาที่เราตัดบ๊อบเสร็จแล้ว วิธีการ เป่าของทรงเนี่ยให้เราก้มลงเล็กน้อยในส่วนของด้านหลังนะคะ แล้วก็การเป่าเนี่ยก็ให้เป่าจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ให้แห้งก่อน สมมุติว่าเราเป่าจากฝั่งขวานะคะ เราก็ค่อยๆใช้มือของเราเนี่ย โกยผมไปฝั่งขวานะคะ จนกว่าผมจะแห้ง เสร็จแล้วเราก็เป่าฝั่งซ้าย ใช้มือของเราเนี่ยโกยผมไปฝั่งตรงข้ามเนาะ ซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยให้เราเป่าลงนะคะ ให้เราเป่าลงในส่วนของด้านข้าง ในส่วนของด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ เป่าซ้ายไปขวา เป่าขวาไปซ้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยให้เรา ก้มลงนิดนึง แล้วก็เป่าลงด้านหน้าตรงๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เงยหน้าขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใช้ลมเย็นนะคะ เป่าเสยขึ้นมานะคะ เป่าเสยขึ้นมา พร้อมกับใช้มือของเรา เป็นแทนหวีได้เลย โกยๆขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เซรั่ม1หยดถึง2หยดเนี่ย ใช้มือเสยๆ จับจัดทรงได้เลย เพียงเท่านี้ เราก็จะได้ทรงบ๊อบที่สวยแบบธรรมชาตินะคะ เวลาที่เราไม่เซ็ตทรงก็แบบไม่น่าเกลียดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ประมาณไหนนะ ซึ่งวันนี้ผมของนางแบบเนี่ย ก็เข้าลักษณะที่ช่างขวัญพูดเลย ผมมีความเบาเล็กน้อยนะคะ แต่เวลาที่เราเป่าจัดทรงเสร็จแล้วเนี่ย เวลาที่เราไม่ได้เซ็ตทรงเนี่ย ก็จะได้ประมาณในคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ลูกผมเยอะๆเนี่ย เราก็สามารถใช้แบตเตอเลี่ยนตัวเล็กนะคะ ช่วยตกแต่งกรอบทรงนะคะ แล้วก็เกาผมด้านในเล็กน้อยได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หนีบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองในกรณีคนที่อยากให้ดูผมมีน้ำหนักมีวอลลุ่มเนี่ย เราก็หนีบปลายเพียงเล็กน้อย แต่เวลาที่ไม่หนีบก็แทบจะไม่น่าเกลียดเลยเห็นไหมคะ ฝั่งที่ยังไม่หนีบก็ยังสวยธรรมชาติเลยนะคะเนาะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราหนีบแล้วผมจะขึ้นเงา ผมจะดูมีน้ำหนักมากขึ้น ดูเป็นวอลลุ่มมากขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญก่อนหนีบหลังหนีบ อย่าลืมใส่เซรั่มป้องกันความร้อนด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนาะ ก็ถือเป็นทรงบ๊อบทรงยอดนิยมแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ อีกทรงหนึ่งที่สาวๆผมบางนิยมตัดกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญด้วย ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ